มาพบกันในแนวทางฮานอย วี ไอ พี นะครับ ประจำวัน อังคารที่ สิบสาม นะครับ สำหรับเมื่อวานฮานอย วี ไอ พี ศูนย์เด้งบนล่างนะครับ เจาะ ศูนย์เก้าเก้าศูนย์ นะครับ ก็รุ้นกันต่อวันนี้ครับว่าจะเป็นเช่นไรครับ เมื่อวานออก สามศูนย์หกศูนย์เก้า ครับ สองวันที่ผ่านมาเด่นมาเจาะมาอย่างน้อย สอง สอง ฮานอยยังต่ำนะครับ ก็ รุ้นกันต่อครับรุ้นกันต่อครับ ขอให้เดินต่อแล้วกันนะครับ เลือกเล่นที่เดินนะครับ อันไหนไม่เดินไม่ต้องไปแตะนะครับ วันนี้ในสุดหกครับ วิ่งบนรูดร่างหกนะครับ หก หนึ่งหกสามหกเก้าหกครับ หนึ่งหกสามหกเก้าหกนะครับ ศูนย์หนึ่งสามหนึ่งเก้าหนึ่งครับ มาสามเข้าไปครับผม สามหนึ่งหกสามสามหกสามหกหกสามเก้าหกครับสามศูนย์หนึ่งสามสามหนึ่งสามหนึ่งหนึ่งแล้วก็สามเก้าหนึ่งครับ สามเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าสามสามเก้าหกหกเก้าสามสวยครับเนาะ หนึ่งทุ่มครึ่งครับมาลุ้นผลกันครับผม